สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับครูเล็ก นางซีนรัตน์จันทะ ผู้ช่วยครูประจำชั้นเตรียมอนุบาลห้องที่ 2 ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านทับมา สังกัดกองการศึกษา เทศบาลตำบลทับมา อำเภอเมือง จังหวัดระยองค่ะ สัปดาห์นี้ก็เป็นสัปดาห์ที่ 10 แล้วนะคะเด็กๆ หน่วยการเรียนรู้เรื่องความปลอดภัยมีมากหลาย วันนี้ครูเล็กก็จะมาแนะนำเด็กๆ เรื่องความปลอดภัยชนิดต่างๆ และให้เด็กๆนำไปปฏิบัติอย่างถูกต้องด้วยนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปฟังกันเลย
ความปลอดภัยบนท้องถนน เด็กๆจะเห็นว่าบนท้องถนนมีรถเยอะแยะมากมาย เพราะฉะนั้นถ้าเด็กๆจะข้ามถนนนะคะ เด็กๆก็ต้องข้ามบนสะพานลอย หรือถ้าตรงนั้นไม่มีสะพานลอย เด็กๆต้องข้ามถนนตรงทางม้าลาย และการข้ามถนนตรงทางม้าลาย เด็กๆก็ต้องมองซ้าย มองขวาก่อนว่าไม่มีรถเราถึงจะข้ามถนนได้ แต่ตอนนี้เรายังเป็นเด็กอยู่ ต้องมีผู้ใหญ่พาข้ามถนน เพื่อเป็นการป้องกันอุบัติเหตุขึ้นกับตัวเรา และความปลอดภัยบนท้องถนนอีกอย่างหนึ่งคือ การนั่งรถ ถ้าเด็กๆนั่งรถยนต์ เด็กๆต้องคาดเข็มขัดนิรภัยให้เรียบร้อยนะคะ และไม่ยื่นมือ หรือโผล่หน้าออกนอกกระจกรถ แต่ถ้าเด็กๆนั่งซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ เด็กๆต้องสวมหมวกกันน็อกทุกครั้ง เพื่อความปลอดภัยในการเดินทางของเราเอง
ความปลอดภัยในการใช้เครื่องใช้ไฟฟ้า เครื่องใช้ไฟฟ้า ชนิดที่ 1 คือพัดลม ก็จะมีทั้งพัดลมเพดาน พัดลมตั้งโต๊ะ เมื่อเราเริ่มใช้พัดลมแล้ว เราควรปิดพัดลมและถอดปลั๊กออกให้เรียบร้อย แต่เวลาถอดปลั๊กเด็กๆต้องให้คุณพ่อคุณแม่เป็นคนทำนะคะ เพราะว่าเรายังเป็นเด็กอยู่ ทำเองเดี๋ยวอาจเกิดอันตรายได้ ข้อควรระวังคือ เด็กๆห้ามเอานิ้วไปแหย่ตรงพัดลมนะคะ เพราะอาจจะทำให้เด็กๆเกิดอันตรายกับตัวเราเองก็ได้ ทีวี เวลาที่เด็กๆนั่งดูทีวีนะคะ เด็กๆจะต้องดูให้ห่างๆ ไม่เข้าไปใกล้จนเกินไป เพราะถ้าเรานั่งใกล้จนเกินไป เป็นเวลานานๆ สายตาเราอาจจะพร่ามัว มองอะไรไม่ชัด เมื่อเด็กๆดูทีวีเสร็จแล้ว แต่ละครั้งก็อย่าลืมปิดทีวี และถอดปลั๊กออกด้วย แต่อย่าลืมว่าต้องมีผู้ใหญ่อยู่ด้วยนะคะ และอีกอย่างหนึ่งที่เราใช้กันอยู่เป็นประจำก็คือ โทรศัพท์มือถือ
และอันตรายจากมือถือก็คือในขณะที่เราปิดไฟแล้วในตอนกลางคืน เด็กๆไม่ควรเล่นโทรศัพท์มือถือนะคะ เพราะแสงจากมือถือจะทำให้ อันตรายกับตาของเรา ให้เราแสบตา ปวดตา และมองภาพไม่ชัดเจน และในขณะที่เด็กๆชาร์จแบตมือถือ เด็กๆไม่ควรที่จะเล่นโทรศัพท์มือถือไปด้วย เพราะอาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุกับตัวเราถึงขั้นเสียชีวิตได้นะคะ
เป็นไงกันบ้างคะเด็กๆ เด็กๆได้ทราบเกี่ยวกับความปลอดภัยแต่ละชนิดที่คุณครูเล็กสอนแล้วนะคะ ต่อไป ไปฟังซิว่าวันนี้คุณครูกบมีความปลอดภัยในด้านไหนบ้างมาฝากเด็กๆ ไปพบครูกบกันเลยค่ะ